ขออภัยคุณครูและนักเรียนที่กำลังทำการเรียนการสอนครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังนักเรียนทุกคน โรงเรียนของเราจะมีการรับสมัครประกวดหนังสั้นเร็วๆนี้ ในหัวข้อ AI กับวัยเรียน
เฮ้ย น่าสนใจดีนะ แต่ว่าของรางวัลคืออะไรหรอ
แหมนายก็สนใจแต่ของรางวัล ก่อนอื่น ชนะให้ได้ก่อนเถอะ
เอางี้ไหม เราว่าลองสมัครดูดีไหม ลองดูก็ไม่เสียหายนะ
ถ้าเราจะส่งเราก็ต้องช่วยกันแบบจริงจังนะ
งั้นเราก็ใช้ AI ช่วยก็ได้
งั้นก็ให้ AI ทำหมดเลยสิ
ไม่ได้ เฮ้ย เราเพิ่งรู้ว่า AI มาจัดตารางเรียนได้ด้วย
ใช่ เราก็ใช้ AI ให้มันอธิบายบทเรียน เราคิดว่ามันก็เข้าใจง่ายขึ้นอยู่นะ
ฉันก็ใช้ AI ให้มันช่วยคิดมุมกล้องเหมือนกัน
ไหนนายถึงไหนแล้ว
เฮ้ย นี่เล่นก๊อปมาหมดเลยเหรอ
แบบนี้เราจะโดนตัดสิทธิ์ไหม
ฮ่าถ้าเล่นก๊อปมาหมดสักขนาดนี้อะฉันไม่เอาด้วยละ
ใช่ เราต้องใช้ความคิดของเราสิ
เออ บางทีเราก็กลัวทำออกมาไม่ดีอ่ะ
ฟังเรานะ AI น่ะ มันช่วยเราได้ แต่เราไม่ควรให้มันมาทำแทนเราทุกอย่างนะ
งั้นเรามาเริ่มใหม่นะ
โอเค ลองดู ครั้งนี้เดี๋ยวเราจะช่วยจริง ๆ จังๆ นะ
เข้าห้องเรียนแบกหนังสือแต่ในมือมีแอปเปิล
ทุกคนพร้อม กล้องพร้อม action
AI ทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้น
แต่ความพยายามก็สำคัญ
ใช้อย่างมีจริยธรรม
และอย่าลอก ลอก ลอก เฮ้ย AI ช่วยจำบทได้ไหมจำไม่ได้สักทีโอ้
กับวัยเรียน เราเดินคู่กันไปเธอไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแค่ไฟใช้มองไก ผิดก็เรียนจากตรงนั้น ถูกก็จำเอาไว้ ต่อไปด้วยกันทุกวันฉันกับเอกับวัยเรียน เหมือนเพื่อนในหน้าจอช่วยเปิดประตูคำถามที่ฉันไม่กล้าขอ แต่หัวใจต้องคิดเองเขียนเรื่องราวของตัวเองต่อให้เทคโนโลยีเป็นเพียงทางผ่านไม่ใช่เจ้าของอนาคตฉัน
สุดยอดมากเลยครับ เป็นการใช้ AI อย่างสร้างสรรค์
ถึงไม่รู้ว่าจะชนะ
คิดว่าวิดีโอเป็นไงบ้างอะ ดีไหม
ถึงไม่รู้ว่าจะชนะไหม แต่เอาจริงๆ เราก็ภูมิใจนะ
ก็เราลงมือทำด้วยตัวเองไง จะไม่ภูมิใจได้ไง
นี่แหละความสำเร็จ
AI คือผู้ช่วย
ความรับผิดชอบคือหัวใจ
ความคิดคือของเรา
ทีมเวิร์คคือพลัง
และความฮาคือเราเอง
ใช้ AI อย่างฉลาด อนาคตสร้างได้ด้วยตัวเรา